สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะ นี่เนจะชวนเพื่อนๆมาทำแหนมเห็ดกันนะคะ อันนี้แหนมเห็ดนะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้แหนมใช้เห็ดเยอะมากเลยนะคะ ส่วนประกอบของมันก็มีเห็ดนางฟ้าเป็นหลักนะแล้วก็ไอตัวที่ทำให้มันเปรี้ยวก็มีข้าวสุกเรานี่แหละนะคะข้าวสุกแล้วก็เกลือเนใช้เกลือดำนะแล้วเนใช้ข้าวคั่วด้วยแล้วก็กระเทียม แล้วก็มีพริกอยู่ในนี้เดี๋ยวไปดูวิธีทำนะ
อันนี้คือเห็ดนางฟ้านะเพื่อนๆเอามาฉีกเป็นฝอยๆเล็กๆหลังจากทำความสะอาดแล้วนะจากนั้นก็เอาไปลวกหรือใครจะเอาไปต้มเอาที่สะดวกเลยนะคะประเด็นอันนี้คือเครื่องที่เราจะเอามา ทำเป็นแหนมก็คือข้าวสุกของเรานี่แหละข้าวสวยข้าวสุกแล้วก็ กระเทียมนะคะแล้วก็มีพริกสีเขียวพริกขี้หนูนะเนี่ยใส่รสหอมร้อนลงไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เห็ดที่นึ่งแล้วหรือว่าใครจะต้มก็ได้แต่สำคัญคือต้องบีบน้ำมันออกนะให้หมาดๆให้มันเหลือหมาดๆนะคะ แล้วก็เราจะคลุกด้วยข้าวสุก กับกระเทียมเนี่ยใส่ผงหอมร้อนไปด้วยนะคะแล้วก็ใครจะใส่พริกไทยตำๆไปก็ได้นะ แล้วก็เอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้สูตรนี้ทำเพื่ออะไรเพื่อเราจะทำให้ร่างกายได้รับโปรไบโอติกแล้วในเห็ดอะจริงๆแล้วมีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะเป็นโปรตีนบริสุทธิ์ที่มีอะมิโนเยอะสูงมากถ้าเทียบกับโปรตีนอย่างอื่นนะคะ อันนี้เนี่ยใส่เกลือดำไปนิดนึงนะเพื่อนๆอันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวเองปกติเขาใส่เกลือแบบว่าดอกเกลือหรือว่าพวกเกลือปกติเนาะ แต่เนี้ยจะใส่เกลือดำลงไปนะคะแต่ถ้าสูตรทั่วๆไปบางสูตรเขาก็ใส่เป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวเหนียวแต่เนี้ยไม่มีเนี่ยก็ใช้ข้าวสุกคือพอ ทำเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็ขยำขยำให้เข้ากัน จริงๆอ่ะถ้ามีใบตองใช้ใบตองจะดีนะคะแต่ว่าตอนนี้มันไปไหนลำบากก็เลยใช้ถุงที่บ้านนี่แหละแล้วถุงอันนี้มันเอามาล้างใช้ซ้ำได้นะคะ ก็อันนี้เราทำกินเองไม่ได้ทำขายเนาะทำเพื่อที่จะเพิ่มโปรไบโอติกนะคะทิ้งเอาไว้ 3-5 วันค่ะเพื่อนๆ พอจุลินทรีย์เขาเชื้อเขาเดินมันก็จะออกรสเปรี้ยวๆเนาะ พอเสร็จแล้ววิธีกินก็เราก็เอามา เขาเรียกว่าเอามาแปะแปะกระทะที่มันร้อนๆน่ะให้มันออกเหมือนแหนมทอดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มัดเป็นท่อนๆท่อนๆนะเพื่อนๆ
นี่นะคะเป็นแหนมฝีมือสมัครเล่น การมัดเป็นอย่างนี้นะ ได้มา3ท่อน อีก3วันเจอกันนะเพื่อนๆ 3-5 วันนะ จริงๆเอาไว้5วันก็ได้เดี๋ยว5วันมาดูกันนะคะ